อึบเลยอึบ
สวัสดีครับ ชาว เกมเมอร์ทั้งหลายนะครับ วันนี้เราก็อยู่เกมกับเกม Hero of New World นะครับ หรือว่าเกม HoN นั่นเองครับ เรามาเล่นเกม HoN อะไรครับ คุณจะเงียบกันทำไมอ่ะครับ
ฮึบดิฮึบ
ผมอยากให้
อึบ
ฮึ
ให้
บอกให้อึบเลยอึบ
ใครเล่นฟินเปล่า
กูอยากเล่นอ่ะ
เล่นโซติก
อยากเล่นฟิน
ไอไอเอิร์ธมึงมีสเกลป่ะเอาสเกลมาแลกฟินไหม
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
เลยเลยเลย
เอาสเกลมาแลกกระป๋องขาย
อย่าดื้อดิอย่าดื้อคงทันอ่ะ
The Batman อืมไอคนบ้า
ไปเจอ เจอคุณแบทแมน
เคเอาสเกลมาแลกฟินกัน
ไม่เอา
ผมมาในแนวโซติก
Monkey King
ไปแล้วมังกี้กูไม่เล่นแล้วกูเล่นฟินเลย
มีฟินเก่าๆมาขาย <laughs>
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาดิเจเน่เอาเฟสเลนเฟสเลน
เอาฟินเก่าๆมาขาย
มันมีแบ็คแมน มันมีคนบ้า
สเมเตอร์ ไม่เอา
ฟิน
เร็ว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 
เร็วเฟสเลนเฟสเลน
โอเค
เอาไม่เอาอวตาร
เออไม่เอาอวตารมา
ฟรอนโจ
ไอ้ดวงเนี้ยเพิ่งโดนกูฆ่าเมื่อตาที่แล้ว
มันลิคิง
มอริเคน
ฝั่งเราก็อยู่กับทีมเดิมนะครับ
กูจะตันใครได้
เอส ซี เฮ้ยห้าหมื่นห้าหมื่นทีมนะครับ
นี่คนละเยลลี่เนี่ย
แล้วเราก็มีแขกรับเชิญครูคุณน็อตตี้นะครับ จะเข้ามาดูเราในวันนี้
คุณน็อตตี้น็อตอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
เข้ามาดูเฉยๆแต่ไม่ได้เล่น
ใครเล่นนะ
น็อตตี้อย่างเดียว
ดูใครเล่นนะ
น่าสงสารจุง
เข้ามาแล้วเนี่ยดูใครอ่ะ
ดูกูครับ ดูคนหน้าตาดีนะครับ
ตอนนี้น้อยใจอยู่ครับ
ครับผมน็อตตี้น็อตนะครับ
ทำไมเพื่อนพวกกูอะ
เอิร์ธเอิร์ธมานี่เอิร์ธถอยมาถอยมา อย่าไปอยู่กับพวกคนจนถอยมาถอยมา
เฮ้ยแล้วกูอะแล้วกูอะแล้วกูอะ
เออได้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  เราเราก็คนรวยอวตารเหมือนกัน
เอออวตารนี่เนี่ย
โอ้กูก็มี
มีไอไออวตารถูกๆนี่อย่าไปยุ่งกับมัน
ไอ้แหว
<laughs>
อย่านะเว้ย กูมีเคียวนะเว้ย ไม่ใช่เคียวธรรมดาเคียวที่ทำให้สวย
เอออย่าผวนอย่าผวนไม่ชี้
อย่างกับแฮมเมอร์ขี่แพะ
แฮมเมอร์ตรงไหนหน้าตาตรงไหนเหมือนแฮมเมอร์เนี่ย
มันถือค้อนไงมีดาบข้างหลังเรื่องดูดิ
ดู ดูครับ ดูครับ ซูมมาใกล้
เฮ้ยเหยินเหยินเราคิดค่าไรเดอร์คลิกออกแล้วเว้ย
ๆมาอะไร
เราต้องออกโคเด็กเว้ยออกออกบี
อ๋อ
เค ได้ บี เค ไปโคเด็กนี่แหละไรเดอร์คลิก
บี เคนี่
ถุย
บี เค นี่คล้ายๆคล้ายๆ
อ้าว
เอ็ม เค ป่ะ
มัน
เอาไว้กินกับป้า
อร่อยเลยทุย
อ๋อแล้วคุณ
อ่านมันเล่นกูซะแล้ว
คุณเคซี่แมนครับ
เมาลั่นเมาลั่นไม่มีอะไร
ฆ่าเฟนลุมเฟน
คุณเคซี่แมนทำอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรโซติกอะไร
คุณเคซี่แมนครับ
อ้าวแล้วคุณแล้วคุณแพ็คไปไหนครับ
เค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 ซี่แมนทำอะไรครับ
เคซี่แมนทำอะไรครับหลับหลับใน
แพ็คเรารู้สึกจะยังไม่เข้า
ไปซื้อน้ำปลาให้เมียอยู่ครับไม่มีอะไรครับปล่อยเข้าไป
ไปส่งรถครับ
เรายังเจอดิ
มังกี้จะเข้าแล้วมังกี้จะเข้าแล้วมังกี้จะเข้าแล้วบินแล้วยัง
เขาจะไปส่งรถ
อุ้ยอุ้ยคนเมือกคนเมือกครับ
เตอร์เล่นกัน
เอ้ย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 
ไอ้ดิไอ้ดิเนี่ยไอ้ดิ
บุกวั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 ก
ตีดิตีดิหูร่อน
ไอ้ดิเนี่ย
วักวัก
ขวาน
ไอ้ดิ
ร่อนร่อนขวาน
แบบแบบ
เฮ้ยเล่นกับสิงคโปร์เล่นกับคนไทยเนี่ย
ไทยดิครับ
ตายเลย
เราคนไทย
เฮ้ยไม่เล่นกับสิงคโปร์อะมันได้เคี้ยวง่ายๆหน่อยเอ้
เอาคุณ คุณแพ้
คุณ
ย
เขาไป
ของไทยเฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยอะไรอะไรเปิดดิโดเปิดเลยโดเนี่ย
ลง
โดเปิดเลยโดโด
อะไรล่ะอัพคิวสามไม่ได้อัพ
งัดดิ
โดเปิดดิโด
โอ้มึงอัพทำไม
งัดดิ
โดเปิดเลยโด
skill สามอ่ะ
งัดดิ
โดไม่เปิดอ่ะ
งัดดิ
เออใครจะรับกูเนี่ย
โดไม่เปิดอ่ะโด
บอกให้งัดไม่เชื่อกู
ไอ้โด
กูไม่
เออบอกให้อัพ skill สามมาก่อนไง
ไม่เปิดอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
อย่าเดี๋ยวแบทแมน
มาคิวหนึ่งมาแล้ว
ไอ้ไอ้
ตามคุณทำไมอ่ะนาย
ไอ้คาบุโตะ
มาช่วยไอ้แพ็คช่วยหน่อยดีเนี่ย
สตันสตันสตันหน่อยสตัน
ตันเลยเนี่ยมันมาคนเดียว
โวบีบาบีบา
ไอ้เอ้ย
แบทแมนมา
เออคนบ้ามาคนบ้ามา
คนบ้ามาคนบ้ามาส่งสีธัญญาด่วน
ช่วยด้วยเนี่ยแบ็คแมนไล่ข้าว
ทุกคนอึบโดยด่วนเร็วอึบเลยทุกคน
งานด่วนครับเฮ้ยมาออก
ปึ๊บปึ๊บ
อึบเลยอึบ
มาแล้ว
เอิบเลย
บอกให้อึบไงล่ะดูดมานะอัดหน้าด้วยนี่เอาดิเอาดิเอาดิให้กู
แยบแยบ แยบแยบดี
นี่
ดูดเหรอให้กูดูดเหรอเอาดิมาดิ
นี่อ่ะ
อาเชอร์เล่นกูหลุดไม่โดน
ดูดอะไรดูดอะไรมึงเนี่ย
ดูดอะไรเฮ้ยดูดอะไรเฮ้ย
ดูดมานะ
หลุดแบบดิจิตอล
ดูดอะไรมึงเนี่ย
กูหลบแบบกูหลบแบบอนาล็อก
อันนั้นหลอกหน้า
อย่าเดี๋ยวมอลเคมันเคลี้ยงเคลี้ยงสปาร์ต้ามา
ข้าวมา
มาเลเซียนมันไม่เปลี่ยนดาบด้วยเลย
เทพ
เล่น
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ทัว เทพทู นี่ครับคือไอ้พวกของ
เฮ้ย
ไอ้พวกของเทพทูนะครับ
เฮ้ยดีได้เดินมาตีคีฟทัน
เฮ้ยเฮ้ยขี่แพะ เฮ้ยช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อย
แบทแมนเล่น
โอเคโด
ช่วยมาหน่อย
โดโดสู้เลยเนี่ยสู้เลย
โดงัดดีโด
เฮ้ยไอ้เข็มไม่ยิงมันอ่ะ
ยิงอะไรเนี่ย
มันใช้แพนด้างัดไม่ได้
งัด
ไม่เข็มไม่ยิงมันอ่ะ
หนึ่งมึงไง
ใส่ดินปืนอยู่เฮีย
นี่ปืนเฮียมันชนิวเพชรไม่เห็นอ่ะ
แม่ เป็นไรเพชรย้อม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยมัน
ทานหมดทานหมดเดี๋ยว
เฮียอุ้ย
โดนอีกอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา
คอมเมเตอร์อย่าพอยสั้นนะ
งัดเลยเนี่ยโดงัด
โดงัดดิโด
มันมาแล้วมันมาแล้วมัน
ช่วยเขาด้วย
โดงัดดิ
เครื่องมีดมา
โดงัดดิ
ปกป้องเขาด้วย
มันเครื่องมีดมาทำไง
โดงัดดิโดไม่งัดกูบอกแล้ว
เอารับอาปากรับดิ
โดงัดดิ
เดี๋ยวจะงัดหน้ามึงเนี่ย
มึงไม่ใช่กระป๋องจะมางัดกูทำไม
กูกำลัง
กำลังอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เคชิเมพีเอ็มอ้าวเงาอีกแล้วเฮ้ย
ตอนฮัท มาแล้ว
เออแบ
มันมาแล้ว
เฮ้ย
ทแมน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
กูกลัว คนบ้าคนบ้าเหมือนไอ้แพ็กอะ
ส่งสีธัญญาด่วนเลยเฮ้ย
แล้วนี่
แพ็กไม่พูดวะโห
เนาะ
แม่งซีแพ็กแม่งซีเรียส
แยบแยบนักมวยนักมวยเก่าเฮ้ยขอ
อะไรนะ
แพ็กแม่ง
เอฟเอฟเอ
ขอขอขอ
ซีเรียส
ฟไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เชขอ
ซีเรียส
อุ้ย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 ไม่ให้
อ๋อไออาหารเช้าเด็กอะนะ
นั่นมันซีเรียล
ไม่ให้
หากลับไปหา
เอาดิเอาดิ
ฮะ
โอ้กูโดนระเบิด
โอ้ยกูตันได้ไหมไม่ได้
มังกี้ มังกี้มังกี้
ยิงไปยิง
ดูกูยืนยิงเนี่ย
เฮ้ยแพ็คมึงไปซื้อบัตรฟ้ามาไป
ช่วยด้วย
ฮะ
ไปซื้อบัตรฟ้ามาไป
ช่วยด้วย
ยืนดูดมานามันสบายใจไปแล้วแพ้
ยิงแท็กยิง
ช่วย
โอ้ยเชื่อให้กูก็ไม่ได้เนี่ยกูตายเลยเฮีย
เฮ้ยแท็กตายตาย
หมั่นไส้ไงยืนดูดมานา
เอ้ย
ว้ายไม่ได้แดก skill ว่าวครับเจ็บใจเลยสิมึง
เฮ้ยอย่าทิ้งไว้
เรื่องของมึง
หมั่นไส้ช็อตดูดมานามึงอะหมั่นไส้
ไอ้เขียคิวเลยมึง งัดคลิปดิ
ทิ้งโดไว้คนเดียวจะดีเหรอ
โดแม่งไม่ยอมงัดคลิปอ่ะ
โดนลากเข้าป่าไม่รู้นะ
ยิงได้ไว้คนเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวโดโดนลากเข้าป่านะ
ตัวยิง
นั่นไงนั่นไง
โดโดโด
โดเปิดเลยเนี่ยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยเร็ว
โอ้กระตุกกระตุกครับ
พุ่งเลยเนี่ย
frame rate หน่อย
เออเนี่ยพุ่งดิเอ้า
เฮ้ย
พุ่งดี
โดชักช้าว่ะ
พุ่งดี
มึงดูแมปอยู่วะเนี่ยมึงเฟซบุ๊กอยู่วะเนี่ย
ไม่ทันการ ไม่ทันการนะเนี่ยโด
เล่นคุกกี้รันอยู่
เออ ไอโดไอโด
มึง
เฮ้ย
ไอโด
ใจเย็น อู้
โอ้ไอโด
มึงประชดมันเนี่ยเฮ้ย
มันประชดมันประชด
โอ้ไอโดทำอะไรของมันวะ
เอ้ ย
โดแม่งประชด
โดไม่แพ้แน่แน่จริง
กี่หลังอยู่ไม่ได้ดูแมป
บัดนอ
บอกแล้วอย่าคุกกี้รันไม่เชื่อกู
บัดนอ
เออไม่เล่นคุกกี้รันอยู่
โอ้ยมึงมาให้กูเอาคลิปเลยเหรอไอสัตว์เอ้ย
อยู่กับเราไม่ต้องเอาหรอก
เอากันหมดเลยไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่น
นะเอิร์ธ
ออนฮัทออนฮัทนี่ออนฮัท
เอิร์ธ
อะไรวะ
อยู่กับกูอยู่กับกูคีไม่ต้องเอานะเอาแต่เวล
เฮ้ยเดี๋ยวออก Rider Kick มาเดี๋ยวออก พีเคก่อน
โด โด
ยิงเข้าไป Rider Kick เลย
โดครับ
เออมาแล้ว
ไปไหนวะขายของ
อ้าว มึงไปไหนมามึงมึงวิ่งไปแจกเขาตัวหนึ่งแล้วก็หายไป
เอาเสียงไมค์ขึ้นหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยิน
เออ เออ
เออเฮ้ย
เอาดิดักทืบมันเอาเอาเอา
เฮ้ยโอ้ยสตันว่าวเฮ้ยเชขอรูน
พอตัด ทำเป็นไม่เห็นนะ คือจะไม่พยายาม
เออดับเบิลน่ะ
แม่งงัดเลย
ไอ้ขวดดับเบิลน่ะ
ทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็น
ทำเป็นไม่เห็นอ่ะ
ทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็น
มังกี้มังกี้
ทำ
เดี๋ยวกูแข่งให้
ทำเป็นไม่เห็นจำไว้
เป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็นอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดินเล่นเป็นเพื่อนเลยเมื่อกี้
หรือว่าใส่ เอ้ากูกำลังวิ่งเลย
เบฟแฟง
เราวิ่งไปไหมอะเดี๋ยว
ดูฟ้า
อาสิง อาสิง
เฮ้ยไล่ไล่ไล่
ไม่รู้ไม่รู้เลย
เออตาย
ดูหมาเปล่า
อ่า ไม่ได้หวานไม่หวาน
ยิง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 
อีกแล้วไอ้สัตว์อะไรของมึงเนี่ยฮะไอ้สัตว์
ยิงยิง
เอ้าเป็นไรตายอ่ะนาย
เว้ย
มึงนอนไหมไม่ไปนอนบ้านน่ะ
โดนแรงคนตับตาย
นี่แม่งใส่แต่เดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งเจอกูเดี๋ยวแม่งเจอ
เดี๋ยวเก็บตังค์ออกบีเคครับเฮ้ย
ปวดอะไรงุมงำงุมงำ
เฮ้ย
เสกคูณซ้าย
รถเจาะมันดิ
นี่สตันไม่ถึงเฮ้ย
อายไหมครับ
เฮ้ยไม่รอวะคนตันอยู่นี่อ่ะ
เจาะมันดิ
เฮ้ยขอรูนขอรูนเหยียนขอรูน
โอ้ยเชี่ยมึงก็ยิงโดนแต่กูไอ้สัตว์มึงก็น่าหาเลยไอ้เหี้ยยิงแม่งเลย
โอ้มานาไม่พอเป็นอะไรที่เซ็งมาก
เออ
มึงมึงก็แจ้ง
แพ็คออกรีมานาด้วยแพ็ค
เฮ้ยนะ
มัน
ไม่
เร็วดิ
จะออกเป็นไหมเนี่ย
เจตนาจะคิวกู
ตังออกทางยังจะไม่มีเลย
เฮ้ย regen มาดิ regen มา
เอ้ยใคร regen นะขอหน่อยขอ
ไม่ให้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 เว้ยไม่ให้
regen ขอ regen
regen มา
regen มา
ไม่ให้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 
เกล generation เอามา
โอ้โหไม่โดนนะ
เอาดีเนี่ย บ้า
อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ อะไรครับอะไรล่ะครับ
ตัวติ๊กมาอย่างไว
ไม่ก็แม่งไม่ได้ตายเอาตายครับแต่กูโหสะใจมากสะใจมากขอบอก สะใจมากอะแก
ขาบ้าไง
ตัวอะไรแปะหัวเนี่ย
จริงเหรอ
จุ๊บตัดเราเจียวชิบหายเลย
จริงเหรอ
มันใช่เหรอ
ดู ดู ใช่เหรอ
อะไรแปะหัวเนี่ยแกะออกทีนี้
มันอะไรกันเนี่ยมาชอบเพอร์เจอร์วะฮะ
เออไม่ใช่เรื่องเพอเจอร์
เพอร์เจอร์หน่อยเลย
เฮ้ยมังกี้มังกี้มังกี้
ไม่ใช่เรื่องเพอเจอร์
พี่ไม่มีมานามันก็เป็นแค่ลิงตัวเดียวอ่ะ
เอาดีเยอะเอาดีเอาดีเอาดี
แค่ไอสัตว์โดกูมีมานาอยู่
มา ได้มา
เอาลีมาให้กู
ไอโดไม่ไอโดไม่มีมานาก็เหมือนหมาตัวหนึ่งที่ตันไม่ได้
ตัวติ๊กอะไรเป็นหมาบ้าเปล่า
อ่อนหัดอ่อนหัด
ไม่ครับโอ้ยเป็นหมา
มึงยิงโดนมาเนี่ย
นี่แม่งเลย
โอ้ย โอ้ยตัวปลอมก็จกเหมือนกันน่ะ
มีใครเขาแกะ
ปลอมก็จกเหมือนกันน่ะ
ใครใครเขาแกะขนมกินวะ
ตีแม่งเถื่อนแล้ว ไปโดนโดนโดนปล่อยเมือกแพ็ค
แม็กตาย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 
แม่แม่ยืนรอเวลาไว้
ตกใจยิ่งนัก
โอ้โหบอเจาะ
หัวตีแม่งเถื่อนว่ะ
ฮูกะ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 
โอ้เกือบตาย
เอาหาย
ผีหลอก
มานาหมดอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ร่อนวะร่อนในเนี่ย
อึบดิอึบอึบ
เออ เออ
เออกูลืมว่ะ
อึบดิอึบอุ้ยเวียน
ตายตาย
อ้าว
ติ
อ้าว
มัน
อะไร
โทษทีนอตตี้น็อต
มาไหม
สีของอโยธยา
เอ้ยนอตตี้เราลืม
อ้าไม่ตายตามดิโด
ตามบ้าเลยบานาก็ไม่มี
โอ้ผิดหวังเลย
โย่มังกี้ปุ๊บ
กี้ไม่ได้ double damage ไอสัตว์เอ้ยเจ็บใจ
เออกลับบ้านละกลับบ้านละ
นี่มั้ง
บ้านแล้ว
ใคร
คนครับไม่คน
ท้อแท้ท้อแท้
ต่อแท้อุ้ยอุ้ยตกใจแพ็คซื้อหวานฟ้าด้วยครับ
ท้อแท้เหมือนจะไม่สบาย
หัวจมด้วย
กูไม่ซื้อไอสัตว์
ใครพูดไว้โดแน่ไม่สบาย
โดไม่สบายโดกำลังจะตาย
โดไม่น่าเลยโด
โดเป็นมะเร็ง
ไม่น่าเลย
มะเร็งอะไร มะเร็งบ้ากาม
เดี๋ยว
บวกไอ้เนี่ยโดห้า
เฮ้ยมอลเลเคน
ไอ้เหี้ยจริงแต่กู
โอ๊กโอ๊กไลนิ่งโอ๊กไลนิ่ง
ห้าเองเนี่ยบวกดิ
อะไรมึงมา มาโปงมาโป๊กอะไรมึง
เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าใครตัดตัดให้กูดิ
เนี่ยเวลห้าเนี่ยสกิลก็จะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เอาดีครับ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 
กูไม่ได้
โอ้โหโดมังกี้
โอ
แย่งกัน
สะใจยิ่งนะ
้ยโดนพี
เอา
แย่ง
เตอร์เล
ดีครับ
กันทำ
เตอร์
เขาเรียกควิดเขาเรียกควิด
แล้วทำไมกูต้องเดินหันมาโดนด้วย
หลบหลบหลบ
หลบ
ยังไงวานมันตีวานมันดิ
หลบเข้า โอ้ยหนี
เฮ้อไก่ละไปอ่ะ
ขอขอรูน
ยิงทิ้ง
ไม่
โอ้กูจะวิ่ง
ก่อนเถื่อยแต่ก่อน
ไม่ให้รีหัวทำไมอ่ะไม่ให้รีเจนกูเองอ่ะ
จะรอด
ได้ได้มึงเป็นศัตรูกับกู
เดี๋ยวกูซื้อ
การไปไปอยู่เลนนู้นเลย
เดี๋ยวกูซื้อไอติมไว้
นู้นดิ
เดี๋ยวกูซื้อไอติมไว้แท่งหนึ่งอะ
ไม่เอาไม่เอางอนแล้วหน่อย
มีลงมีรอด
สเมเตอร์มันก็ยิงตายเลยนะ
หมั่นไส้
ตืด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 
ดูดูดูมันดูมันท
อุ้ย
มาเต็มครับ
โอ้ย
มานาเต็มครับมานาเต็มครับ
ถึงกับหน้าสั่นเลยทีเดียวนะครับ
ำแบ็คแมนเหรอ
พุ่งดิพุ่งดิพุ่งไปแล้ว
ไอ้
โดโดนอะไรโด
เอออีกแล้ว
แฮกกลับมา
คอเลเตอร์
ยิงดิซูมซูม
ติดคีป
ติดคี
รอไปไปโดนพีสเลเตอร์
แพ็กอยากตายอยากกูว่าแพ็ก
พี่เราเลือกเข้ากันเลยพวก
การกลับบ้าน
มีเล่นในตำนานยิงทิ้งไอ้เหี้ย เอามากู
โดเป็นไรโด
นี่โดโดอะไร
เอามันเอามัน
ติมดิ
นี่นี่นี่
เมื่อกี้เมื่อกี้โดเป็นไรอ่ะ
โดไม่อยากเข้าบ้าน
แม่งลาวอ่ะไอ้เหี้ยร้านกู
มันเป็นมะเร็งตาย
น็อตน็อตน็อตตี้ต้องเข้าใจนะมันเป็นสเต็ปนะต้องพุ่งแล้วค่อยปล่อยขวาน
ไม่เว้ยจังหวะนั้นมาตันก่อนเว้ย
โดเป็นมะเร็งตาย
โอ้โดนพีสเลเตอร์
ตันกูถึงนะแม่งเอ้ยได้
โดโดนโดโดนมะเร็งอีกอ่ะ
นกตาย
โอ้โห
ตี
นกอะไรของก้อน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ พานาส่งของ
พวกนายมั่นใจว่าเล่นคนไทยคนไทยไม่น่าเปิดติ เลสเจนจริงงฟัง
มานาเยอะ
เอ้ยเดี๋ยวเราเปิดแล้วตามด้วยนะ
โดขอเสียงหน่อยครับเสียงไม่มีเลย
เจาะด้วยนะ
สองตุ้ม
ตุ๊บหน้า
เฮ้ยช่วยกูด้วย
ตัวไหนไปเอาตัวไหน
ช่วยด้วย
อะไรของมึงเนี่ยเปิดอีกตัวไปเอาอีกตัว
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมังกี้มังกี้มังกี้คิง
เล่นเล่นด้วยเล่นด้วย ขอพุ่งหน่อยก็ไม่ได้
ต่อต่อต่อเอิร์ธ
เดี๋ยวเปล่า
ให้หน่อยเร็วรถเจาะให้หน่อยเร็ว
นี่
อีกแล้ว
ไม่ได้กลับบ้าน
กูหลอก
ขยับที
ยังไม่ได้ใช้ skill เลยยิงจบเรา
ยิงสดเลยเหรอ
ให้พวกกูเข้ากันหมดเลย
skill ลูกนัดไม่ทันหรอก เนี่ยบวกเรโด
เอาดีสเปเตอร์เนี่ยเพียวๆเนี่ย เรียบร้อยสเปเตอร์
โอ้ยโดนโอ้ย
ไม่ได้หนาดูดมานาแม่งเลย
เอาอีกเอาอีก
มานาดู
เอาอีก
แบ็คแมนเหรอแบ็คแมน
เอาอีก
มานานะ
คนไม่ได้ทำป้อมครับ
แต่เรียนแบบกูอ่ะ ทำคนไม่ได้ทำป้อม ทำคนไม่ได้ทำป้อมเหมือนกันครับ เป็น
เฮ้ยแต่กูเซ็งแมตช์นั้นมากเลยเหยิน
เซ็งเหรอ
มึงอย่าไปยิงใกล้ดิมายิงกับกูตรงนี้
ทำไมวะ
เฮียตีอยู่ตรงเดียว
แมตช์ไหน แมตช์ไอ้นั่นน่ะ
มึงบอกอ่ะ
แข็งในตำนานอ่ะ
ได้ดูยัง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  ได้ดูยังนอตตี้
โอ้โหกูว่ากูหลบแบบดิจิตอล
ดูแล้ว
มีให้ดูนะ
มึงมายุ่งอะไรกับกูฮะไอสัตว์
ไปไหน
โอ้โห
อ้าวผีหลอก แถวนี้มัน
ไม่ทันตีอะ
แถวนี้แถวนี้มันเถื่อนวะ
เอาดอกไม้อะไรมาติด
ใครเอ้ยเฮ้ยทำไมกูมีมันมีหกเขาวะ
หายหกเขา ไหนมึงครับมึงหลอนแล้วเนี่ย นี่คือการออกของสเต็ปแบบเทพๆนะครับ
เป็นติดลงไปได้โอ้ยสัตว์แม่งยิงแต่กูเป็นเชี่ยอะไรกับกูเนี่ย
มันยิงแต่กูหรือมึงหลบไม่พ้นเองแพ็ค อย่าบังกูดิครับ
แม่งยิงแต่กูเว้ย
ใช่หรือเปล่า
ยิงกูว่า
<laughs>
เอาดิเอาดิเอาดิ
เปล่านะ
แฮกตันดิแฮก
เอาดิ
ไม่อ้อมเดี๋ยวป้อมมันกูจะอ้อมไป
เออกูยังไม่เห็นแท็กตันเลย
โอ้ยเชี่ยแม่งเหมือนจะมีบิงไง
มันรอมันรอตันรัด
เอิร์ธบิงเสร็จยังเอิร์ธ
มึงอ้อมมันไม่รู้เลยว่ามึงอ้อมไอ้เหี้ย
มันไม่รู้ไม่มีหวานรอก่อน
แทงคีฟด้วยเป็นไงโชว์เถื่อน เกาะกูเยอะ
โอ้โหเราเข้าอีกนิดเดียวโดนกู
อุ้ย เอ้ยมีคนนึง
อยากมอเตอร์ไซค์
อะไร นี่ไง
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อะไรน้องเหยื่อผ่านทางเหยื่อผ่านทาง มังกี้คิง
โอ้เชี่ยมัน
ดื้อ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 
แย่งแย่งกูหมดเลย
ดูมันทำ
ดื้อดื้อดื้อ
ไอ
เอาเอานก
ดื้อ
โดวิ่งไอโดสาววิ่งบ้าง
ไปทำอะไร
ต้องเข้าใจอะโดคนมันหน้าตาดีก็เงี้ยเบื่อจริงเลยใช่ไหมน็อตตี้
เออได้
โดได้คิวตัวแล้วเนี่ยโด
สี่
อิม
ตายสี่ด้วย
แพ้ได้คิวน้อยสุดเลยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
มอทัล กูพุ่งไม่ทัน
และอะไรวะ
ยิงลมแน็กยิงลม
กินลมชมวิว
แม่งเลย
กินลมชมวิว
กูสาววิ่งชน
กินนะเว้ยกูกินนะเว้ยแม่งไม่ได้กินเลย
เฮ้ยอะไรติดหัวกูเนี่ย
ได้ยินได้ยินแต่เสียง
ปลาหมึกทะเลครับจากปุ้งปุ้ยครับ
โอ้โห
อาจารย์ครับไม่ทราบว่าปลาหมึกนี่ต้องทำยังไงครับ
กูจะไปรู้ไปสัตว์กูหงุดหงิดไอ้เหี้ยไม่ได้คิด
ปล่อยปล่อยทะเลไป
อะไรวะไม่เล่นกับกูหน่อยเลยโห
ปล่อยทะเล เอาดิเนี่ย
ปลาหมึกทะเลทำไงมึงก็
เนี่ยตันสามเลยตรงเนี้ย
ไปเล่นทะเลไปหาปลาหมึกเอามันก็รู้ไปถามพ่อแม่ปลาหมึกเอาว่าปลาหมึกทะเลมันทำไง
อ้าว
ถูกปะวะ
แบบอาจารย์ยิ่งศักดิ์หน่อยดิ แขกรับเชิญเราเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับจะมาสอนการทำปลาหมึกนะครับ
เว้ยเอ้ยดูมานะ
ตาย เฮ้ยช่วยด้วย
สตัน
ช่วยด้วย เออโดนพีเตอร์เลเตอร์
โชคดีเพื่อนหวังน่าจะคิดถึงเรา
กดอิ่มเลยดูดิแม่งแต่ละคนบอกให้มาช่วย
ไอ้โด้งหาอะไรเนี่ย
อย่าเยินไม่นะ
ไม่ไม่
วิ่งดิโดวิ่งดิ
วิ่งไม่ได้
กี้เจอกูตัวตัวก็ได้นะ
ใครอยู่ข้างหลัง
ไม่ตัวตัวที่ไหนที่กูอยู่ด้วยแพ็ค
ใครอยู่ข้างหล
ไปแต่ทีนึงไม่เหรอั
งกูขอกินหน่อย
แต่ทีนึง เฮ้ยมันไม่โดน
<laughs> ช่วยด้วยอยู่ในบ้าน
โชคดีเพื่อน
อู้หูเรียบร้อย
<laughs>
โชคดีเพื่อน
มีคน
แม่งกูต้องหวังความหวังเลย
เข้ามาทำอะไรอย่าง
นั่น
มีการเกิดขอการเกิดคอนทรงคอนซีสกันแล้วนะครับ อ่า จบไปแล้วนะครับ
เอ้า อะไรวะ
ทำไมมันง่ายอย่างนี้ครับ
ยังไม่สนุกเลย
ไม่ยอมครับไม่ยอม
ยังไม่โมโต้เลย
เออแน่เอา ขอบคุณที่รับชมครับ
ไปไปแบบนี้
จบครับ